สวัสดีจ้า แม่มาสจะพาคั้นส้มผัก ผักกวางตุ้ง แม่มาสแช่น้ำเกลือไว้แล้วสามชั่วโมงนี่ ยุบนุ่มแล้ว แล้วก็ล้างน้ำเปล่าน้ำสะอาดแล้วสามน้ำนี่ แล้วก็มาคั้นเลยจ้า แม่มาสใส่ผงนัวหนึ่งช้อนจ้า คนไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่ ใส่เกลือหนึ่งช้อน สองช้อน สามช้อน สี่ช้อน ห้าช้อน หกช้อน หกช้อนพูนพูน ใส่น้ำตาลหนึ่งช้อน สองช้อน สามช้อน อ่าใส่น้ำตาลทรายสามช้อนหมดพอดีเลย แล้วก็มาคั้น มาคั้นมาขยำ ให้เข้าเกลือ ให้เข้ากันให้นุ่ม แบบนี้เลยจ้ะเกลืออย่าเพิ่งใส่เยอะ ให้ชิมดูก่อน ถ้ายังไม่ออกเค็มค่อยใส่เกลืออีก บางคนแล้วแต่สูตรใครสูตรมันนะคะ บางคนเขาก็เอาไปตากแดด ให้ผักเหี่ยวให้ผักยุบก่อน แต่แม่มาสแช่เกลือก่อน แต่บางคนเร่งสูตรเร่งด่วนก็คือคั้นสดๆเลยใส่เกลือแล้วก็คั้นเลย ไม่ต้องแช่น้ำเกลือ ไม่ต้องเอาไปตากแดด แล้วแต่สูตรใครสูตรมันนะคะ แล้วก็แล้วแต่ว่ามีเวลามากเวลาน้อยนะคะ คั้นให้เข้าเกลือเลยจ้ะ คั้นแม่มาจะคั้นนานประมาณสิบห้านาทีนะคะเนี่ยคั้นให้เข้ากันใส่เกลือนะคะ แม่มาขอคั้นก่อนนะคะนี่แม่มาคั้นไปแล้วสิบห้านาทีก็จะได้ประมาณนี้นะคะ ทีนี้ แม่มาศก็จะมี ขอล้างมือก่อน ใส่น้ำ ข้าวมาหรือน้ำแช่ข้าวเหนียวนั่นแหละ บ้านแม่มาเรียกข้าวมานี่ นะคะ นี่ นี่ข้าวเหนียวข้าวเหนียวแช่นะคะแม่มาศก็จะใส่น้ำข้าวมานะคะนี่ คนที่ไม่มีน้ำข้าวหมาน้ำแช่ข้าวเหนียวก็เอาน้ำซาวข้าวเจ้าก็ได้นะคะทีนี้ก็คั้นให้เข้ากันอีกนะคะ แต่ทางที่ดี จะให้อร่อยกลมกล่อมที่สุดก็คือ น้ำข้าวหมาน้ำแช่ข้าวเหนียวแบบนี้นะคะ น้ำซาวข้าวเจ้า ก็อร่อยเหมือนกันแต่ความกลมกล่อมจะสู้น้ำข้าวหมาที่แช่ข้าวเหนียวไม่ได้นะคะ ทีนี้ก็คั้นไปอีกนะคะ คั้นให้เข้ากันอีกประมาณห้านาทีนะคะ คั้นเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะเห็นไหม เส้นก็จะสวยแบบนี้นะคะ แม่มาศแช่น้ำเกลือไว้สามชั่วโมง แบบนี้นะคะ ก็จะสวยแบบนี้เลยถ้าเราคั้นใส่เกลือสดๆใบก็จะหักใบก็จะกรอบนะคะเส้นไม่สวยเห็นไหมคะ ก็แล้วแต่สูตรใครสูตรมันนะคะนี่ สูตรของแม่มาศแช่น้ำเกลือก่อนแล้วก็มาใส่น้ำข้าวหมาข้าวเหนียวนะคะ ทีนี้ก็ใส่กระปุกเลยจ้า กระปุกนี้ก็ล้างให้สะอาด คว่ำให้แห้งแล้วก็เอาใส่ในกระปุกเลยจ้า นี่ แบบนี้เลยจ้า แล้วก็ยัดลงไปให้แน่นเลยจ้า กดลงไปจ้ะพูดผิด <laughs> ขออภัย กดลงไปจ้ะ นี่แบบนี้เลยจ้ะ กดลงไป ทีนี้ที่เหลือ ก็ใส่กระปุกนี้นะคะ กระปุกต้องล้างให้สะอาดนะคะแล้วก็คว่ำให้แห้งนะคะ แบบนี้เลยจ้า ก็กดลงจ้ะกดลง กดลงไป แบบนี้ ทีนี้ก็เอาน้ำ ตักน้ำที่เราคั้นนั่นแหละใส่ นี่นะคะ นี่จ้า ทีนี้ก็ ปิดฝานะคะ ทีนี้ก็ปิดฝา ปิดฝาให้สนิทเลยนะคะ นี่ ทีนี้ก็เอาไปตั้งไว้ ครัวอุณหภูมิบ้านนะคะ คนที่ชอบเปรี้ยวมากก็ตั้งไว้ก็มาชิมดูสัก สองวันสามวัน ตัวเองชอบเปรี้ยวมากเปรี้ยวน้อย ก็เอาไว้ภายในบ้าน อุณหภูมิบ้าน ทีนี้ แม่มาศก็เอาไว้อุณหภูมิบ้านแค่ สองวัน แม่มาศไม่ชอบเปรี้ยวมากก็จะเอาไปใส่ในตู้เย็นไว้นะคะนี่ แล้วแต่คนชอบเปรี้ยวมากเปรี้ยวน้อยนะคะคนชอบเปรี้ยวมากก็ไว้ข้างนอก ตู้เย็น อุณหภูมิภายในครัวธรรมดา สองวันสามวันสี่วันก็แล้วแต่ชอบมากชอบเปรี้ยวมากเปรี้ยวน้อยนะคะ แม่มาชอบเปรี้ยวน้อยๆก็คือเอาไว้ภายในอุณหภูมิบ้านหรือตั้งไว้โต๊ะตรงนี้ก็ได้แค่สองคืนนอกจากนั้นแม่มาก็ใส่ในตู้เย็นนะคะนี่แบบนี้นะคะ เสร็จแล้วค่ะก็ ลองไปทำดูนะคะลองไปทำกินนะคะ คั้นส้มผักกวางตุ้งจ้า ขอบคุณที่รับชมจ้า